ป๊าดเบิ่งแหน่เอาบอกแม่บอกวิธีเลี้ยงใหม่แหน่ค่ะ
มันบ่มีวิธีแหมขึ้นอยู่กับไผมันแหมคือน้ำมันบ่คือกันแต่ละหม่อง
แสดงว่าดินเลาดี
ค่ะ
ค่ะ มัน
อืม
บ่ดีดิดินเกลือเด้นี่
อ๋อ
อืม
ตะกี้ปลูกหยังก็บ่ได้เด้นี่
เราก็แบบว่าปล่อยแบบปล่อยตามแจ้งแจ้งแจ้งโล่งๆ
แล้วแต่อยากเฮ็ด แล้วแต่อารมณ์
<chuckles>
คือเราปล่อยธรรมชาติ
ค่ะตายกับตายกับตายไป
อ๋อ ค่ะ
เห็นบ่มันได้มาหันใจนะมันว่าบ่เห็นหนวดเห็นหน้าเลย
อืม
ยี่โตนมัน
ป๊าดมันหลายแรง
พ่อกันเลยว่าหนูลงเฟซให้คนมาเอาในเปียงมันมีประโยชน์เด้พะนะ
เออ แม่นๆค่ะ
โอ้ใจดีเนาะ
มีประโยชน์
มื้อวานนี่คนมาเอาให้เพิ่นเบิดมือตากให้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดบ่ถูกใจเด้มาได้ว่ะ
นี่ นี่แหมค่ะพี่น้อง ไอ้อยู่เทิงบกอะแบบว่าแบบเขาอยู่จั่งซี้
ขึ้นมาบนบกเลย
แบบหลายจนแบบขึ้นเทิงบกอะค่ะ
เราก็บ่ตายนำหนูจั่งซี้หรอ
จ้ะ
แต่ว่า
ปลาบ่กินติค่ะแม่
บ่เต็มอยู่นี่มีดารามาถ่ายยูทูบเบอร์
ถามว่า
ในสระนี่ปลาอิหยังซั้นแหน่ค่ะ
มีสุป่า
มีซุปลาก็เขาบ่กินติค่ะแหนแดง
กินก็บ่ทันแหม
โอ้
เดือนก็กินบ่หมดเนาะลูก
กินบ่ทันเลยนะคะพี่น้องค่ะเบิ่งค่ะ
กินบ่ทันแหม
แต่อะไรก็งามมะขามก็ดก
อืม ปลูกอิหยังก็งาม
บ่ใหญ่นั่นปีนเผามันแน่นท้องมันกินหลายแล้วมันหันใจบ่ออกมื้อเช้าเพิ่นเอาขึ้นให้ตั้งหลายตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องตาย
ค่ะมันหันใจบ่ได้
อืม อยู่ในนี้เฮ็ดอิหยังซั้นแหน่ค่ะ
เฮ็ดซุอย่างค่ะ
เฮ็ดซุอย่าง
แฮงบ่ได้ดีจักอย่าง
อย่างเช่น
<laughs> ซุอย่างบ่ได้ดีจักอย่าง
<laughs> พานิดาย่างชมแหน่พานิคุณแม่หยังค่ะ
โอ้ยอย่าเอาแม่ออกโทรทัศน์แล้วแม่
<laughs>
เป็นดาราดิคุณแม่วันค่ะ
คุณแม่วันใส่รองเท้าก่อนบ่มันสิร้อนบ่เอิ้นค่ะ
ค่ะ บ่ใส่ก็ได้ค่ะสวนเฮามันบ่เป็นหยังมันบ่สกปรกดอก
นี่นะคะ แปลงนี้อยู่บ้านดอนกอยค่ะ พี่น้องค่ะเฮ็ดเกษตรเฮ็ดเกษตรแม่นบ่แม่
อัน
จึง
บ่เฮ็ดซุอย่างอะล่ะมันบ่ได้ดีจักอย่างมันอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแหม
เฮ็ดซุอย่าง
ตายก็ ทิ่มอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยากปลูกหยังก็ปลูก
<laughs> เอ อ ค่ะ
บ่ต้องมีกฎเกณฑ์อิหยัง
ค่ะนี่ดาจะพาให้แม่วันพาไปเบิ่งแหนแดงนะคะพี่น้อง
ได้ อันนี้ฟาร์มกิริต
เออ
น้ำท่วมว่างั้น
โอ
ก็เลย้ต้องหยุดก่อนปีว่างั้น
อืมเดี๋ยวนุชมาใหม่นุชมาใหม่แท้นุชเห็นเป็ดพร้อม
หลายโพด
เนี่ยค่ะ
ลูกน้องเอาลงไปกินระยองว่างั้นคันรถหนึ่งเป็ดกับไก่
อืม
เลี้ยงไว้ถ้าพวกมัน
อืม นี่ค่ะแหนแดง
ขนาดเอาสองมือเลยเด้เนี่ยยังหนา
แน่นมาก
ค่ะ
แน่นยังแน่น
เป็ด
ใส่หลายปานไหนครับขี้วัว
มีควายอยู่ตัวเดียวแหมมันนอนนี่กินนี่ขี้
เออนะฮะ
อ๋อ มีควายด้วย
นี่ สังเกตไหมว่ามีขี้ควายบนบกมันขี่ในนี่มันก็เลยงามไปเลย
ค่ะ
อ๋อ
โอ้โฮ
จุดเริ่มต้นก็คือ
ไปซื้อมาแต่บ้านอีหยังคือทางบ้านย่างสินไส้แหมซื้อมา300
ค่ะ
มันจังใดจังหยุดบ่อยู่เลย ให้มาเอาเด้อบอกกันให้มาเอาใครอยากเอารถกระบะมาเอา
พี่น้องสังเกตว่าจะมีเป็ดเด้อค่ะพู้นน่ะเป็ดก็กินแม่นบ่คะแม่
เป็ดก็กินไม่ทันนะ
ค่ะกินหมด
แต่ว่ากินก็คือกินบ่ทันเบิ่ง
บ่ทัน
แม่อันน่าเห็น
ค่ะ เป็ด
อันแม่ลูกอ่อนนั่นบ่ คู่หนึงบ่เห็นมีลูกมันบ่
สิถามซื้อเป็ดเด้อบัดนี้
อันไหนไปจ้ะ เอามันลอยออกลูกตะเหิงล่ะอยู่ไสล่ะ
ม
เอ้าแม่บ่เห็นติ
ี ปะเฮาย่างไปเบิ่ง
อ้าวอยู่ไสล่ะ
ไปพุ่นไปพุ่นปะเฮาย่างไปเบิ่งปะเฮา
น่าเห็น ลูกเหลืองๆอัน
ตี้ไสล่ะมันอยู่
เนี่ยค่ะ
หยาบๆ
หม่องใด
วัน
อยู่หั่น
ล่ะ
นี้มาบุกสวนมาบุกฟาร์มจิ้งหรีด
ว่าสิ ถามว่าขายบ่สิยกไป
แม่บ่รู้มันออกตะเหิ
ไป ไปย่างไปเบิ่งไป
ง
น่าเห็นว่ามันมีเป็ดน้อยน้ำก้นหลายตัว
ย่าง พุ่นค่ะ พุ่นบักขาม
ใช่
ปลูกอิหยังกะดกปลูกอิหยังกะงามค่ะ
อยู่ไสบุมันลงมาหั่นล่ะ
จะเป็นคนให้ไงพอให้ก็
เนี่ยเออเ
ขายจักบาท
อยู่ศูนย์ไหน
พราะว่าเป็นคนให้เอ้า
แผ่นดินก็ตอบแทน
เอ้ามันคือเป็นเอ้ย
โอ้ ทำไมสีแดงอ่ะ
มีอะไรแปลกๆให้ดู
วันนี้แปลกๆอันนี้คือ
พันธุ์อะไรครับเนี่ย
หยังค่ะ
บ่รู้เขาให้มากระปุก
หวานหวานบ่แม่
เปรี้ยว
เปรี้ยว ต้องชิมมาชิมดิ <laughs> นะคะวันนี้มาบุกสวนมาเฮาย่างไปเบิ่งเป็ด
อยู่ไสล่ะเป็ดหน่อยคือบ่เห็นจักเที่ย
วันนี้มาบุกสวนนะคะฟาร์มจิ้งหรีดคุณค่ะ
บ่แม่น
ข่อยสิได้บ่แหนแดงข่อยคัน
จักอย่างบ่ได้จักอย่างดอกอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเฮียนนี่ แล้วแต่อารมณ์
อืม ค่ะมันแต่ว่ามันเป็นความสุข
ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับสีแดงเนี่ย
มันเป็นความสุขเนาะ
เออ เอา
อืมเฮาก็แม่น
เอาไปย่างเบิ่ง มันก็หัวตะลง
เนี่ยค่ะ
มันอันนี้เขาเจ้าบ่เอา
โอ้โฮบะเอ้า มันดกบักคักเลยเด้บักขามน่ะ
แกปลูกอะไรกระดกเพราะแกเป็นคนชอบให้
เออ
ตะกี้ตายเบิดปลูกอะไรก็ตายเพราะเฮาบ่รดน้ำ
เบิ่งดูแหนแดง เออ เป็ดเทศแม่นบ่แม่อันนี้เขาเอิ้นเป็ดหยัง
ค่ะ จักเป็ดอีหยังบุ
เป็ด
ประเทศ
เบิ่งค่ะ
ทางใต้เรียกหมามิง
แม่วันว่าจักออกแต่มื้อเหิงเบิ่งค่ะ
ไก่ไข่ ไก่ไข่จะเป็นมีผัวเป็นไก่บ้านเรานี่แหละโมโหมันมีผัวเป็นไก่บ้านมันชวนผัวมันออกไปข้างนอกเลยผัวตัวเดียวเมียสี่ห้าตัว
ดูนะคะ อื ม
ไข่ไก่ไข่อยู่ดีๆนี่วันดีคืนดีเราทอดกินนี่มีตัวออกมาเนี่ยแต่มันเป็นยังไงของมัน
อัน นะคะ นี่ค่ะ มันก็เป็นความสุขแบบนั้นเนาะเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งค่ะ
เนี่ย ตายมัน เขาขึ้น
เขาก็แบบเออแม่ก็ปล่อยแล้วเขาก็แบบ
เนี่ยมันเพิ่มมันขึ้นได้ไง
กิน
เมื่อก่อน
ผมทึ่งเลยครับเพราะว่าที่ศูนย์อ่ะ
ใช่
ศูนย์เพาะพันธุ์อาหารสัตว์นั่นเห็นไหมตอนทางไปสารคามอยู่ซ้ายมืออะ
ดูนะคะ ดูนะคะนี่
ยังไม่ฟูขนาดนี้เลย
เออ
นี่มันดันกันขึ้นมาเลยนะเนี่ย
ดูนะคะนี่ๆๆ
เพิ่นมาเอา2 วันแล้วเนี่ยมีแต่รถกระบะ
มันดันจนผมเห็นมันฟูซ้อนสองซ้อนสามขึ้นมาเลย เขาก็มีความสุขของเขาแล้วเนี่ยอาหารแบบ
อืม
มันหนาพอเป็ดลอยมันก็ขึ้นตามหลังเป็ด
ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาบึกก็มีนะ
ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาสมบูรณ์ มันสมบูรณ์
สมบูรณ์มาก
น้ำต้องดีมากอะน้ำตรงเนี้ย
ใช่เนี่ยค่ะ
แต่ว่าแม่น่าจะ
พอแหนแดงเกิดมันดีไง
ครับ
เมื่อก่อนมันทำอะไรไม่ได้มันเค็ม
อืม
เอาอันนั้นลงยังไม่ได้เลยน่ะ
รอบแรกลงนี่คือ300 บาทที่ซื้อมาลงหมดเลยใช่ไหมครับ
ทีแรกลงบ่อนี้เลยรู้สึกอ๋อทีแรกทำเหมือนเขาพาทำไง
อืม อ่าฮะ
ขึงผ้าสแลนใช่ไหม
อ่า
เออ
คือเหมือนเขาเขียนให้เราอ่ะ
ครับ
ว่าไม่ใช่หรอก ทำไปทำมาเริ่มขี้เกียจไงตายก็ไม่ได้เอาพระมาสวดหรอกแฟนก็พูดอย่างนี้ไง
<laughs>
ไม่สนใจเลยไม่มีใครสนใจ
ใช่
จู่ๆมาดู
นี่เนาะค่ะก็เป็นแหนแดงพันธุ์อาชอนลาไมโครฟิลาเนาะ นี่โอ้โฮแบบ แม่วรรณแบบว่าขุดสระแล้วก็ปล่อยเขาให้เขาแบบ
เลี้ยงอย่างเดียว หายังว่ารู้อยู่ว่าแต่เห็ด
โอ้โฮ แบบดกอีหลีค่ะพี่น้องแบบว่าเขาแพร่ขยายเขา
ก็เอาออกจากบ่อนี้แต่ของกินไง
อ๋อที่ไล่ผมมาทางนั้นใช่ไหมครับ
ขยายแบบ เต็มเลยค่ะแล้วเราก็เอาขึ้นมาเฮ็ด
ไปไม่ได้
ไอ้ปุ๋ยพืชสดนำแหน่เนาะค่ะแม่วรรณ แล้วก็เป็นอาหารสัตว์ เป็นอาหารนี่ล่ะค่ะไก่ห่านพู้นน่ะเป็นอาหารปลากินจนบ่ทันค่ะ คุณแม่วรรณก็ได้เว้าให้ฟังเนาะค่ะว่าวิธีการบำรุงก็คือ แม่จะมีงัวมีควายค่ะมีควายก็ได้ใส่ขี้ควาย
โตพุ่นน่ะเลี้ยงซื้อมาเลี้ยงบ่ไหวเลี้ยงแต่ควายตัวเดียวนี่
เอากล้วยไปใส่นี่
พุ่น ห่วย
โอ้
ย่ำแรงแต่มันลงกินของมัน
นี่ค่ะโดยความใจดีของคุณแม่วรรณเนาะฟาร์มจิ้งหรีดนะคะอำเภอโกสุมพิสัยนิดาก็ได้เอาอาชอนราไมโครฟิลามาบ้านสวนของขวัญเราค่ะเบิ่งนี่นิดาจะเอามาใส่สระ คือกันล่ะค่ะบัดนี้นิดาจะเอา ปุ๋ยมูลงัวมูลควายลงตามที่ คุณแม่วรรณบอกเนาะพี่น้องเนาะ บัดขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะแบ่งปันให้เอามาเลี้ยงเนาะนี่เราก็สามารถ จริงๆแล้วเขามีประโยชน์หลายนะคะพี่น้องคะโปรตีนสูงพร้อมค่ะบ่ว่าจะเฮ็ดเป็นปุ๋ยพืชสดบ่ว่าจะเฮ็ดเป็นอาหารสัตว์งัวก็กินเด้อค่ะเบิ่งบัดนี้นิดาจะเอาผสม หัวอาหารผสมรำให้งัวกินพร้อมเบิ่งเด้อค่ะงัวก็กินคันมีหลายหลายเลี้ยงหลายหลายจั่งซี้ เนาะเอาโอ้ เป็นแบบ พืชที่ลดต้นทุนให้พี่น้องชาวเกษตรกร ผู้เฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตรได้หลายอีหลีค่ะต้องมีไว้ติดไร่ติดสวนเด้อค่ะนี่แหนแดง อาชอนราไมโครฟิลาได้หลายอย่างค่ะ เป็นอาหารลดต้นทุน ปลาก็กิน งัวก็กิน <laughs> เบิ่งนิดาสิเอาผสม
เป็นเท้า
รำผสมหัวอาหารให้งัวกินเนาะแล้วก็ เราก็เลี้ยงเป็ดไก่ห่านอยู่แล้วอย่างที่นิดาบอกเนาะพี่น้องเนาะเราก็เอาให้ผสมอาหารผสมรำนั่นแหละค่ะหลักๆเลย
ก็อ้วน
เนาะเอาให้เขากินค่ะ เราก็บ่ได้ไปซื้อ
ชอบตัวจริงเหรอ
หัวอาหารแบบเป็นกระสอบเนาะพู้นแหล้ว
ไม่เยอะ
เบิ่งค่ะนี่นิดาก็จะใส่รำสิลองทดสอบเอาให้งัวเบิ่งนะคะ เอาใส่รำมื้อนี้นิดาบ่มีหัวอาหารค่ะ นิดาก็จะใส่ตั้งแต่รำให้เขาก็จะเป็นแหนแดงเพียวๆกับรำถ้ามีแบบว่าหัวอาหารมีกลิ่นหอมหอมจักหน่อยก็ใส่ให้เขาเพื่อดึงดูดแบบให้เขาแบบอยากกินอิหยังแบบนี้ค่ะนี่
พอแล้วเดี๋ยว พอแล้วเนี่ย
เลี้ยงงัวอ้วนอ้วนลดต้นทุนได้หลายเติบนะคะ แล้วนอกจากงัวจะกินแล้ว เราก็สามารถเอาให้ไก่ เป็ด ห่านจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าอยู่ในฟาร์มเราก็เลี้ยงอยู่แล้วเนาะ เราก็เลี้ยงแหนแดงเลยค่ะ แหนแดงก็เป็นอาหารปลาอีกต่างหากค่ะ บ่ต้องซื้อหัวอาหารปลาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณคุณแม่วรรณที่ได้แบ่งปันนะคะ ฝากติดตามเด้อพี่น้องค่ะ ฝากติดตาม ฝากกดไลก์ กดแชร์ สั่นกระดิ่งติ๊งติ๊งไว้ให้นิดา ไว้ให้บ้านสวนของขวัญเรานำแหน่ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่เนาะ คลิปใหม่คลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ก็ได้เอา โอ้ แบบแหนแดงแบบอลังการแบบเลี้ยงง่ายง่ายเลยค่ะ ให้กินตั้งแต่ขี้งัวขี้ควายว่าซั้นว่า <laughs> อลังการบักคัก อลังการงานสร้างมากเลย เอามาเฮ็ดเป็นอาหารลดต้นทุนภายในสวนในฟาร์มของเราค่ะ ค่ะ พบพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ